สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่องแฟรงค์จอมาน นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำ deck profile ของ clan คางเงโร่กันครับท่านผู้ชมครับเย้ deck นี้จะเป็น deck ของ V ล้วนนะครับเป็นไว้เล่น standard นะครับผมก็จะเป็น deck V ล้วนนะครับไม่มีเกรด2เกรด4นะครับผมมาดูกันว่า deck V ล้วนเนี่ยคางเงโร่ของผมเนี่ยใส่อะไรกันไปบ้างนะครับท่านผู้ชมไปดูกันเลย นะครับผมเราเริ่มจาก ตัวเริ่มนะครับเราใช้เป็น ลิซ่าแลนเนอร์อังดูนะครับเพราะว่ามีตัวเริ่มอยู่แค่ใบเดียวนะครับผมส่วน trigger นะครับเป็น critical 8ใบนะครับผม critical 8นะฮะแล้วก็ ดอเป็นดอ PG นะครับ4ใบนะฮะ แล้วก็เป็น heal trigger 4ใบนะครับผมอุ้ยดูสะท้อนแสงจังเลย ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเกรดศูนย์นะครับก็17ใบครับผม ต่อไปครับเป็นเกรดหนึ่งนะครับเราเริ่มที่อันน้อยๆก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มด้วย ไกอัสนะครับใส่2ใบนะครับ skill มันบอกว่าเมื่อมัน boost ให้เกรด3 counter blast นำมันเข้าสู่ และ การ์ดที่ boost นั้นจะบวก1 critical จนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็ เมื่อมันถูกนำเข้าสู่ใน power ที่บวกไปจะไม่เพิ่มนะครับผม ก็เอามาเล่นกับ Overlord หรือมา Waterfall นะครับแต่เล่นกับ Overlord จะไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่า Overlord มันลุก van ใช่ไหมแต่มันบวก cri จนจบการต่อสู้ก็คือลุกไม้ครั้งก็ ไม่บวก critical แล้วแต่ก็ยังต้องใส่อยู่ดีนะครับ ใบต่อไป Lizard Soldier ลาวเปียนะครับใส่ไป3ใบอันนี้มันบอกว่าเมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire มันจะบวก 5,000 นะครับก็1ตัวก็ 5,000 นะฮะก็จะบวกเรื่อยๆนะครับใส่มันปั๊มพลังนะครับผมเอามาพูดแรงๆนะครับ ใบต่อไป ร่างแปลงแห่งเกราะบานะครับใส่ไป4ใบนะครับอะไรที่ retire ได้เนี่ยผมจะใส่ไป4ใบนะครับผม skill บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับลงช่อง rear counter blast 1นะฮะ soul blast 1แล้วก็ retire rear guard ที่เป็นเกรด2ตามวัยที่อยู่แถวตั้งเดียวกับตัวมันเองนะครับและถ้าพอ retire เสร็จเนี่ยมี rear guard ของเราเนี่ย rear guard มากกว่าเนี่ยมันจะบวก 5,000 นะครับ ใบต่อไป เปลวเพลิงแห่ง ความหวังแอร์โมนะครับใส่ไป4ใบครับตัวนี้คืนคอร์สนะฮะก็ skill ครับมันบอกว่าเมื่อ ในการต่อสู้ที่ unit boost unit ที่ได้รับนะ unit ได้รับ 3,000 ถูกต้อง อ๋อโอเค unit นี้ได้รับ 3,000 ถูกแล้ว โอเค ขอโทษที่ stack ไปสักพักหนึ่งนะครับ อี skill บอกว่าเมื่อ rear guard คู่ต่อสู้ถูก retire นะครับ retire ตัวมันเองครับ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้หงาย dam หนึ่งนะครับ Deck คาเงโร่เนี่ยค่อนข้างกิน counter blast นะครับก็เลยใส่แอมโมไปคืนคอร์สนะครับผมก็นั่นแหละใส่ไป4นะครับผม ต่อไปเป็นเกรด2นะครับ เริ่มด้วย ตัวทีเด็ดก่อนแล้วกันเรียกทีเด็ดปะวะ Berserk Dragon นะฮะใส่ไป4ใบนะครับผม skill บอกว่าเมื่อเข้ามานะครับ ทั้ง van ทั้ง rear ใช้ได้หมดนะครับ เมื่อเข้าสู่สนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง retire rear guard คู่ต่อสู้1ใบนะครับ และถ้ามันเข้าช่อง van เนี่ยจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย ก็แนะนำให้ลงช่อง van ดีกว่านะฮะแต่ว่าลงช่อง rear ก็คือได้ retire อะไรก็ได้นะครับหนึ่งใบ อะไรที่เลือกเป้าได้เนี่ย มันเก่งมากนะ อี skill บอกว่า มีโจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard เรามากกว่าคู่แข่งมันจะบวก3,000ด้วยก็จะตี vanguard เข้านะครับ โดยไม่ต้อง boost เลยนะฮะใบต่อไป อัศวินมังกรเนฮาเรมนะฮะ ใส่ไป4ใบนะครับ ตัวนี้เมื่อลง counter blast หนึ่ง retire rear guard แถวหลังคู่แข่ง1ใบ และตัวนี้บวก5,000นะครับ เมื่อเข้า rear นะ ก็ใส่ไป4ใบเพราะว่าได้ retire แถวหลังนะครับ ก็เก่งเหมือนกัน เพราะและค่า cost มันค่อนข้างน้อยด้วยนะครับผมก็ ลงแอมโมไปก่อนแล้วค่อยลงเนฮาเรมนะฮะแล้วก็ counter blast ปุ๊บ retire แถวหลังตัวมันบวก5,000 retire แอมโมไง dam หนึ่งจั่วหนึ่งนะฮะแล้วก็เกรด2ใบสุดท้ายนะครับ เบอร์คัสตี้ดากอนนะครับ ใส่ไป3ใบนะครับผมไอตัวนี้บอกว่าเมื่อ rear guard ถูก retire มันจะบวก5,000นะครับ ทั้ง van ทั้ง rear ก็ skill เหมือนลาอุเปียนะครับ ก็มาปั๊มพลังนะครับผมก็เกรด2ก็จะประมาณนี้นะฮะ เกรด3นะครับ ก็ จะใส่อย่างแรกเลยคีรัก Dragonic Overlord 4ใบนะครับ ก็ผมใส่ไป2 art นะครับ แต่ตัวเดียวกันนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ผมใส่ไป4ใบ skill บอกว่าเมื่อ turn ละครั้งนะครับ soul blast หนึ่ง unit บวก10,000นะครับ skill ทั้ง van ทั้ง rear นะครับ อีก skill อยู่ van นะครับ ผม turn ละครั้งเหมือนกัน เมื่อการโจมตีของการ์ดใบนี้ฮิตนะครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือสองลุกตัวมันเองนะครับ แล้วก็ได้ลบ รับได้ลบหนึ่งนะครับผม ก็ใส่ไป4ใบ แล้วก็ ใส่ไอ้นี่เป็นใบหนึ่งนะครับคูเอลดากอนนะครับ skill บอกว่า เมื่อมาอยู่ในมือและมีการ์ดถูก retire call การ์ดในช่อง rear guard นะครับ แล้วก็ไม่ว่า vanguard คุณจะเป็นเกรดอะไรก็สามารถ call ใบนี้ได้นะครับผม มันคือมันจะว่าไงดี เดี๋ยวมันจะไปอยู่ไปและอีก skill บอกว่า เมื่อมันตีฮิตมันจะกลับขึ้นมือนะครับ แล้ว soul charge นะครับผม ผมจะอธิบายต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ ตัว VR นะครับ Dragonic Waterfall นะครับ ใส่ไป 4 ใบ skill บอกเมื่อลงช่อง van นะครับ retire rear guard เกรด2หรือ สูงกว่าของคู่แข่ง 1 ใบนะครับผม แล้วก็อีก skill ช่อง van เหมือนกันเมื่ออยู่นี้โจมตีนะครับ soul blast เกรด3นะครับย้ำว่า soul blast เกรด3เนาะ มันจะจนจบการต่อสู้บวกหมื่นบวกคีและคู่แข่งไม่สามารถนอcall การ์ดที่มี skill พิทักษ์ป้องกันได้นะครับผม นี่สวยป่ะ เอ้ VR เลยนะ ใช่ครับ ถ้าใครดูคลิปตอนเปิด CP ก็รู้ว่าผมได้ VR มากี่ใบนะครับผมเอ SVR มากี่ใบนะครับผม คือมันจะมีครับ คือคูเอลดากอนเนี่ยเมื่อมันตีฮิตใช่ไหมสมมติ soul charge ได้เกรด3ใช่ไหมแล้วเอามันกลับขึ้นมือเราก็ ride Waterfall ไปแล้วก็ soul blast ให้บวกหมื่นบวกคีแล้วก็รีบปิดเกมไปเลยดีกว่า ก็จะประมาณนั้นนะครับ เกรด3ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ Imaginary Gift Force นะครับ ไปแล้วตามที่ต้องการเลยครับเพราะ gift มันใส่กี่ใบก็ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ clan คาเงโร่ของภาค V นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ deck คาเงโร่ภาค V deck profile ของผมนะครับ ถ้า ไม่ชอบใจยังไงก็ลองปรับดูนะครับผม แต่ผมว่ามันก็เล่นโอเคแล้ว ถ้าแบบว่าใครอยากใส่ไปนู่นไปนี้ก็ลองปรับดูนะครับ จะ รู้สึกว่ามันโอเคแล้วสำหรับผมนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแฟรงค์จอมารด้วยนะครับผม ถ้าสนใจแบบว่าอยากทักมาเล่นด้วยกันก็ทักมาได้เสมอนะครับ อยากพร้อมเล่นด้วยนะครับ ทั้ง ทาง Discord ก็ได้หรือว่า แปลเปิดวิดีโอแชทใน Facebook ก็ได้นะครับผม หรือว่าเล่นใน Buddyfight Area หรือ Vanguard Area นะครับผม พร้อมเล่นด้วยเสมอนะครับผม วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เย้